นี่ไผ่ขาม ถ่ายให้เห็นหน่อย กวาดป่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ พี่ฟ้าจะพาไปเบิ่งการปลูกแตงร้านเนาะ โดยการปลูกแตงคือใช้บริเวณเก่าที่เคยปลูกครั้งก่อนเนาะ เพื่อประหยัด ประหยัดเวลา ประหยัดต้นทุน เพราะช่วงนี้เฮาสิเริ่มปลูกเร็วแหน่จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ากลัวน้ำป่านะ เพราะว่าอันนี้มันสิปลูกอยู่ริมแม่น้ำปิงจ้ะ โดยการใช้น้ำจากแม่น้ำปิง ก็เลยต้องรีบๆ หน่อยหนึ่งนะ อันนี้คือเตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้ว แปลงที่แบบเฮาปลูกครั้งก่อน รู้สึกว่าแปลงครั้งก่อนเฮาสิปลูกแบบ เอาไม้ เอาแปลงน่ะชนกันเนาะ แล้วงวดนี้เฮาสิแบบเอาออกจากกัน อันนี้คืองวดก่อนที่ปลูกเนาะ แปลงมันจะชนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเฮาปลูกแล้วเฮาสิเอาแปลงออกอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นี่แหละค่ะที่เฮาปลูกแล้วเฮาก็อาศัยน้ำจากแม่น้ำปิงนะคะ นี่คือแม่น้ำปิงเนาะค่ะ แล้วก็อาศัยจากน้ำฝนไปนำ มื้อนี้ฤกษ์ดีนะคะ วันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ เฮาปลูกอยู่ 3 มื้อ วันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 พฤษภาคมนะคะ 2564 นะคะ เฮาเริ่มปลูก ปลูกจากอุปกรณ์ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมานะคะ การปลูกครั้งนี้ก็คือใช้ลูกๆ หลานๆ พี่น้องช่วยกันปลูกเนาะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมของเด็กน้อยนักเรียนนะ ก็เลยเกณฑ์ลูกหลานมาช่วยปลูกเนาะ อันนี้คืออีกฮูหนึ่งที่เฮาเจาะเนาะค่ะ รูถัดไปนั้นคือฮูที่เคยปลูกมาแล้วนะคะ เฮาก็สิเจาะฮูตรงที่ฮูใหม่ หยอดฮูใหม่นะคะ โดยที่เฮาบ่หยอดฮูเก่า เฮาหยอดฮูถัดไป เพราะว่าเราใช้พื้นที่เก่า เราก็ต้องแบบเอาแตงเราปลูกน่ะ ในที่ใหม่นะคะ ในที่ใหม่ จะสังเกตเห็นว่ามันสิมีรูที่มันสลับกันอยู่เนาะจ้ะ
ให้ดูนั่นหน่อยดิดูกะเอาขี้ดินออกหน่อยดิ ขี้ดิน
การปลูกครั้งนี้เราก็ใช้การหยอดเม็ดเอาเพื่อนๆ โดยการเอาเม็ดไปแช่น้ำไว้จักประมาณคืนหนึ่งเนาะ
ทีละ 3 เม็ด
แล้วก็เอามาปลูก ลงในหลุม 3 เม็ด นะคะ เมื่อก่อนที่เราปลูกเราสิใช้การเพาะเอา รู้สึกว่ามันก็เกิดดีอยู่นะคะ ครั้งนี้ก็ทดลองในการใช้แบบหยอดเม็ดเอานะ
ดูใหม่ที่ทำ3 เม็ด
เม็ดแตงร้านนะคะ ที่เราเอามาหยอด
นี่ใส่3 เม็ดเอาใส่หลุม
อันนี้คือดินงอกงามนะคะ ดินที่เราเอาเวลาเราหยอดทีละ3เม็ดปุ๊บ เราก็สิเอาดินงอกงามตรงนี้ไปกลบหน้า ของรูที่ปลูกนะคะ เนี่ย หลังจากที่เราปลูก3เม็ดในหลุมนั้นแล้วนะคะเราก็สิ
เห็นฝั่ง ยังไม่ไปทัด
เอาดินใส่นะคะ เอาดิน จักหน่อยหนึ่งนะคะ เป็นการปลูกที่แบบง่ายๆนะคะ พี่น้องแบบรวดเร็วทันใจ อันนี้ประมาณ1ไร่นะคะ ที่เราปลูก นะ โดยใช้ลูกหลานเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาซอยกันปลูกเอา นะคะ อันนี้คือปลูกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามารอผลผลิตงวดหน้าว่าเป็นจั่งใดกัน จะสังเกตเห็นว่ามันสิมีรูหลายรู บนผ้ายางเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ